สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอู่ดอนเซอร์วิสนะครับวันนี้ เราจะมี การเรียนการสอนสัญจรนะนอกสถานที่ของอู่ดอนเซอร์วิสกับลูกศิษย์คนล่าสุดนะวันนี้เราจะมาถึง ต่างจังหวัด นะต่างจังหวัดวันนี้เราก็ทำอยู่สอง สองลูกแล้วนะระหว่างนิสสันอเมร่ากับแคปติว่านะครับ แต่ตอนนี้เราจะเข้ามาโชว์แล้วก็ ทำทำการ เรียนการสอน เฉพาะตัวให้ ให้ได้เป็นตัวเป็นตนเลย ในในการเรียนการสอนนะครับมาเรียนที่นี่เราสอนตัวต่อตัว เป็นแน่นอนอ่ะตอนนี้เรามา เริ่มเริ่มงานเลยอ่ะเริ่มต้น อ่ะ step แรกเราถอดที่ ตัวอ่างเกียร์ก่อนนะครับ เรื่องการถอดเนี่ยสำคัญเราจะต้องถอดให้ตาม ตามที่ที่เราวางไว้ มันจะทำให้การซ่อมหรือการวิเคราะห์ง่ายขึ้น อ่ะปล่อยลงเอาน็อตไปในนี้ ดึงออกมา อ่ะเพาะตัดจับหงายขึ้นไปตรงนี้วางเลย อ่ะเดี๋ยวเขาออกมา ออกมานี่ step แรกก็ดูน้ำมัน อ่ะตัวนี้รถรถวิ่งไม่ได้ครับวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะฟรี ไปไม่ได้ อ่ะต่อไป เบอร์เจ็ดนี่ก่อนสามตัว อ่า ถอดเบอร์เจ็ดแล้วก็ต้องถอดตัวกิ๊บล็อกนี้ออกสามสามตัวเหมือนกัน ใส่ควงแบนแกะก็ได้ข้างบน อ่าในเมื่ออ่าถอดได้เสร็จอ่ะเบอร์สิบชุดนี้ อ่ะให้รวมก่อนรวมทั้งหมดก่อนแล้วค่อยเอาไอ้บล็อกนั้นยิงต่อเอาให้รวมอย่างเดียว อ่านั่นแหละ อ่ะยิง อ่ะตัวสุดท้ายมือกดไว้มือนึงแล้วยิงตัวสุดท้ายนะให้มือกดไว้ก่อน อ่ะยิง อ่ะ กดไว้ ยกออกมาเราจับหงายไว้ทีนี้ค่อยๆดึงออกมาตรงๆระวังเขี้ยว อ่ะจับหงายเสียบเข้าร่องแล้ว โอเคแต่ขอดูตรงนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวขอดูข้างในก่อนอ่ะตัวนี้ได้ตัวนี้เอาออกไป มือดึงเลยดึงดึงออกมา อ่าเอาวางไว้เนี้ย อ่ะตัวนี้ออกมา วางไว้ อ่ะเบอร์สิบยิง ทั้งหมด ไม่มีแรง ต้องคลายก่อน อื้อหือ อื้อหือ ไปดึงออกไป วางไว้ ทีนี้ <coughs> มันจะมี นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ ยางสองตัว ดึงออกมา การเอาออกอย่างนี้ใส่น็อตเบอร์สิบตัวนี้เข้ามา เอียงหน่อยนึงอ่ะใส่เข้าไปลองดู เอียงหน่อยนึงแล้วดึงออกมานั่นแหละ อ่ะ ทีนี้ถึงขั้นตอนใช้เบอร์สิบสามยิงรอบ อีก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  สองตัว อ่ะเอาน็อตออกไป อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอเลย พอมุมนี้ มุมนู้น อ่าเอาขึ้นแล้วพอมุมนู้น อ่า ดึงขยับให้ตรงๆ เอาละจับหงายขึ้นนู้น ค่อยหงายขึ้นขอดูขอดูกองสิ เนี่ยอันนี้ อ่ะ อันนี้ออก อ่ะจับหงายขึ้น อ่ะดึงนี่ออก อ่ะหงายขึ้น อ่ะอันนี้ดึงขยับสองมือขยับค่อยๆดึงขยับ อ่าดึงออกไปไปวางนู้นอันเดียว วางเฉพาะตรงนี้ โซ่เอาออกเลย อ่ะจับหงายขึ้น อ่ะอันนี้ออก อ่ะประเก็นออกไป วางไว้ อ่ะ ซีนตัวนี้เอาออกไป ดึงขึ้น อ่ะ ดึงตัวนี้ขึ้นมา ยกดึงขึ้นเลย เดี๋ยวดึงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ย ตรงๆอ่ะจับหงายไว้แล้ว อ่ะดึงสลักนี้ออก สลักตัวบนนะเห็นไหมที่สปริงอ่ะแคะออกแล้วก็ดึงขึ้น แคะสลักยัง อืมนี่ไง นี่ อ่ะเอานี้ออกดึงมานี่ก่อนอ้าวนั่นแหละ เอานี้ออก
ยกทั้งชุด
ไม่ใช่เฉพาะตัวนั้น เออนั่นแหละจับหงายไว้ ปั๊บอ่ะค่อยๆดึงตัวนี้ขึ้นมาค่อยๆดึงตรงๆถ้าไม่ตรงไม่ออกดึงตรงๆตรงๆเดี๋ยวมันล็อกออกจับหงายไว้อ่ะ อ่ะดึงขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง นั่นแหละ อ่ะแขนพออ่ะอ่ะเฟืองนี้ เฟืองเฟือง นั่นแหละพอเฟือง อ่ะแคะเอา อ่าปิดล็อกออก งัดตรงเมื่อกี้เนี่ยถูกแล้ว แล้วดันขึ้นค่อยๆงัดดันไว้ดิอย่าให้มันหลุด อ่า ใจเย็นๆ อ่ะไปวางไว้นู่นเลยอ่ะ อ่ะเอาแผ่นออก วางไว้นู่นก็ได้วางวางซ้อนกันไว้เออไว้งั้นแหละดึงออกมาไปวางซ้อนกันไว้ อ่ะตัวนี้ต้องจับดึงดึงขึ้นเบาๆตรงๆค่อยๆขยับตรงๆอย่าเอียงถ้าเอียงมันจับล็อก ค่อยๆ ตรงๆ อ่าไปวางไว้ อ่ะนี่ ดึงตัวนี้ขึ้นมา เออ เห็นและตัวเสีย อ่ะแล้วก็กลับบ้านได้ละทีนี้ดึงขึ้นมาทั้งชุดเลย พอ เอาที่ตัวนี้ค่อยๆขึ้นมาเนี่ยเอาเอาอ่า แอนลองเอาแผ่นนั้นขึ้นมาก่อน อืม
อืม ติดแล้ว
อืม ก็ค่อยๆขยับสิ ค่อยกดลง อ่าค่อยๆเอาขยับเอาให้ได้ค่อยๆตรงๆไม่ตรงไม่ได้ อ่านั่นแหละ วางไว้ อ่ะดึงขึ้นมาทั้งชุด นี่คือตัวเสีย อ่าเนี่ยหม้อคลัตช์เสีย อ่าปินล็อกขาดเนี่ยอ่ะตัวตัวข้างในออกมาเนี่ยดึงดึงตัวนี้ออกมาเนี่ยด้านน่ะออกมาเนี่ย นั่นแหละ อืมอ่ะทีนี้ไม่มีอะไรอ่ ปัญหาของคันนี้อยู่ที่หม้อคลัตช์ ปิดล็อกหม้อคลัตช์ขาดนะครับถ้าขาดปุ๊บมันจะไม่ไม่วิ่ง เนี่ยอ่ะโอเค เดี๋ยว เราจะทำการแก้ไข แก้ไขเสร็จแล้วถึงจะได้เข้ามาประกอบเป็นชิ้นส่วนอ่านี่ครับต่อไปที่อยู่กับโคราชวออโต้เซอร์วิสครับสาขาล่าสุดของอุดรเซอร์วิสนะครับไปรับทำเกียร์ออโต้โดยเฉพาะที่ โคราชนะครับมทสประตูหนึ่งครับ อ่ะดู อาการ อืม โอเคเดี๋ยว ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำการ ล้างและประกอบเข้าใหม่ครับ